สปอยมังงะมหาเวทผนึกมารในตอนที่ 238 ยูจิออกมาแล้วในตอนนี้จะเป็นยังไงนะเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าดีเจ้าแล้วครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง 9298 Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราจะมาทำเกี่ยวกับสปอยมังงะมหาเวทผนึกมารหรือว่า jujutsukaisen นะครับในตอนที่ 238 นะครับเรียกได้ว่าคาชิโมะเนี่ยจบค่อนข้างที่จะเร็วมากนะครับผมแค่ตอนที่แล้วแล้วก็ตอนนี้เท่านั้นเองนะครับคาชิโมะเนี่ยก็จบแล้วนะครับแต่จะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกว่าบทเนี่ยเริ่มต้นขึ้นมานะครับด้วยการที่คาชิโมะนั้นเนี่ยวิเคราะห์สุคุนะนะครับด้วยดวงตาที่ได้รับการปรับปรุงนะครับผมด้วยรังสี X นะครับผมซึ่งผู้บรรยายเนี่ยได้บอกว่าตัวของคาชิโมะนั้นเนี่ยกำลังดูความสมบูรณ์แบบนะครับผมของสุคุนะอยู่นั่นเองซึ่งหลังจากที่ตัวของคาชิโมะนั้นเนี่ยได้มีการตรวจสอบแล้วนะครับผมก็มีการอธิบายว่าแม้ว่าร่างกายนะครับของเขาเนี่ยจะผิดรูปนะครับแต่เขาก็ยังสามารถใช้ฟังก์ชันต่างๆของร่างกายได้ทั้งหมดนะครับผมซึ่งผู้บรรยายเนี่ยเขาได้บอกนะครับว่าถึงแม้นะครับผมว่าตัวสุคุนะนั้นเนี่ยจะต้องใช้มือทั้งสองข้างนะครับผมในการที่จะแบบว่าทำสัญลักษณ์มืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยังเหลือมืออีกสองข้างนะครับผมที่มันยังพอเป็นอิสระอยู่และเขาเนี่ยสามารถใช้บทสวดได้โดยไม่หยุดนะครับผมโดยที่ไม่ต้องเปลืองปากด้วยนะครับเนื่องจากตัวของสุคุนะนั้นเนี่ยมีปากค่อนข้างที่จะเยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นตรงปากจริงๆหรือว่าตรงปากที่อยู่ตรงท้องนะครับผมก็สามารถใช้ในการไล่บทสวดได้นะครับสำหรับตัวของสุคุนะเนาะก็เรียกได้ว่าสะดวกสบายนะครับผมสำหรับการทำพิธีการที่จะใช้วิชาคุณไสยแบบเต็มรูปแบบของเขานะครับและหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าจะมีการอธิบายนะครับว่าสุคุนะเนี่ยสามารถจัดการ5แม่ทัพนะครับผมที่ว่างเปล่านะครับแล้วก็รวมถึงหน่วยพระจันทร์นะครับแล้วก็หน่วยดวงตะวันรวมถึงหน่วยดวงดาวนะครับของตระกูลฟูจิวาระได้สำเร็จนะครับแล้วก็ยังขับไล่หน่วยเดชิชินนะครับของตระกูลสุกาวาระด้วยนะครับและรวมถึงพวกนางฟ้านะครับให้ล่าถอยไปได้นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าพวกนางฟ้าเนี่ยเป็นกองทัพของตระกูลอาเบะนั่นเองนะครับซึ่งเรียกได้ว่ามาคนเดียวเสี่ยวทั้งซอยนะครับผมสำหรับตัวของสุคุนะเนาะซึ่งหลังจากนั้นนะครับเราจะได้เห็นเลยว่าตัวของคาชิโมะเองเนี่ยรู้สึกหลงไหลแล้วก็เรียกสุคุนะว่าสวยสิแบบนี้จากนั้นนะครับตัวของคาชิโมะเนี่ยก็ได้โจมตีต่อไปนะครับผมโดยการพุ่งเข้าไปหาตัวของสุคุนะนะครับแต่แน่นอนว่าสุคุนะเนี่ยจับตัวของคาชิโมะเนี่ยเหวี่ยงออกไปนะครับผมแล้วก็ต่อยเขาออกไปด้วยนะครับทำให้ตัวของฮาจิโมะเนี่ยได้รับบาดเจ็บพอสมควรนะครับจากการโดนต่อยนะเพราะว่าเราจะเห็นเลยว่ามีอาการบาดเจ็บนะครับพอตัวของคาชิโมะกระเด็นไปเพราะแรงโดนต่อยใช่ไหมก็ดันทะลึ่งนะครับผมยิงลำแสงมานะครับผมก็คือการโจมตีนั่นแหละหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าสุคุนะเนี่ยเริ่มที่จะท่องบทสวดนะครับผมเพื่อที่จะพร้อมในการโจมตีนะครับแล้วก็เตือนให้ตัวของคาชิโมะนั้นเนี่ยหลบด้วยนะครับผมและหลังจากนั้นก็โจมตีแบบว่า ใช้ตัวของไคเนี่ยฟันผ่านะครับทางด้านไอ้ลำแสงที่ตัวของคาชิโมะเนี่ยโจมตีมาเลยนะครับผมแล้วไม่ได้ผ่าแค่ลำแสงนะผ่าไปยันพื้นนะคือพื้นแบบว่ากระจุยเลยนะครับผมณตอนนั้นนะคือพื้นแยกเลยก็ว่าได้และตัวของคาชิโมะเนี่ยพอได้เห็นการที่ตัวของสุคุนะปล่อยไคระดับนี้แล้วนะครับคาชิโมะเนี่ยก็ถึงกับตระหนักเลยนะครับว่าไอเนี่ยมันน่าจะเป็นการโจมตีที่ทำให้โกโจนั้นเนี่ยจบชีวิตลงอย่างแน่นอนนะครับผมคาชิโมะเนี่ยเรียกการโจมตีนั้นว่าการฟันผ่าโลกนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวของสุคุนะเนี่ยเขาก็เลยได้อธิบายขึ้นมานะครับว่ามันมียายโง่บางคนเนี่ยเคยพยายามอธิบายเรื่องความรักให้กับฉันได้ฟังและเขาเนี่ยก็บอกว่าเขาอยู่คนเดียวเพราะว่าไม่มีใครแข็งแกร่งระดับเดียวกันกับเขาสุคุนะเนี่ยก็เลยได้พูดต่อว่าแต่ยายนั่นนั้นเนี่ยมันได้มีการมาสอนผิดคนไปแล้วล่ะเพราะว่าฉันเนี่ยไม่สนใจเรื่องนี้และมันเนี่ยควรที่จะไปสอนเรื่องพวกนี้ไม่กับแกก็กับไอ้เจ้าโกโจซาโตรุนู่นซึ่งหลังจากที่ตัวของคาชิโมะได้ยินแบบนี้นะครับผมและตัวของสุคุนะพูดแบบนี้เนี่ยดูเหมือนว่าทางด้านตัวของคาชิโมะแล้วก็สุคุนะเองเนี่ยก็จะลุยกันอีกรอบนึงนะครับผมโดยที่สุคุนะนะครับโจมตีโดยใช้สายฟ้านะครับผมของวัชระนะครับอันนี้ได้รับข้อมูลมาจากเพื่อนๆเนาะก็โจมตีใส่นะครับแน่นอนว่าสายฟ้ามันทำอะไรคาชิโมะไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมหลังจากนั้นสุคุนะโจมตีต่อเนื่องนะครับแล้วก็กระทั่งโจมตีตัวของคาชิโมะด้วยการเคลื่อนไหวที่เร็วกว่าเดิมนะครับผมจากนั้นสุคุนะก็ส่งตะข่ายทำลายล้างนะครับผมมาใส่คาชิโมะนั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าในจังหวะที่คาชิโมะกระเด็นไปเพราะโดนการโจมตีของสุคุนะที่มันไวขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมแล้วก็ไอ้ตะข่ายทำลายล้างเนี่ยมันก็พุ่งเข้ามาหานะครับผมจากนั้นนะครับสถานการณ์เนี่ยจะตัดมาในอดีตนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าณตอนนี้เนี่ยสุคุนะกำลังบ่นให้กับตัวของคาชิโมะซึ่งณตอนนี้เนี่ยอยู่ในยุคเฮอินนั่นเองนะครับผมสุคุนะเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่าคาชิโมะเนี่ยทำถูกต้องแล้วผู้คนหลายๆคนเนี่ยท้าทายนายก็เพื่อได้รับการยอมรับจากนายแต่นายเนี่ยก็คงฆ่าพวกมันโดยน้ำมือของนายเองล่ะสิและนั่นเนี่ยนายจะไม่เรียกว่าเป็นความเมตตาและนายเนี่ยจะให้เรียกว่าอะไรล่ะฮะคาชิโมะเนี่ยก็กลับคืนมาสู่ปัจจุบันนะครับผมก็คือในตอนที่พูดคุยเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคาชิโมะเป็นร่างคนแก่นะครับและหลังจากนี้เราก็จะได้เห็นคาชิโมะในร่างปัจจุบันที่สู้สุคุนะใช่ไหมซึ่งในขณะที่ตัวของสุคุนะเนี่ยกำลังแซมแลมอยู่นะครับแล้วก็ได้พูดขึ้นมาว่าผู้แข็งแกร่งที่สุดพวกเราเนี่ยถูกรักเพราะพวกเรานั้นเนี่ยแข็งแกร่งกว่าใครถ้าอย่างนั้นทำไมต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องความเหงาด้วยล่ะเพราะไหนๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีคนมาท้าทายเราอยู่แล้วซึ่งตัวของคาชิโมะเองเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าแล้วนั่นเนี่ยน่าจะทำให้นายเนี่ยพอใจแล้วไม่ใช่หรอสุคุนะแต่ทำไมยังต้องเดินทางข้ามเวลามาสู่ปัจจุบันโดยการแยกวิญญาณของนายออกด้วยล่ะซึ่งตัวของสุคุนะเองเนี่ยเขาก็เลยได้บอกนะครับผมว่าเมื่อเขานั้นเนี่ยได้ทำความเข้าใจ และตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้รับรู้แล้วว่าไอ้ความรักนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับเศษขยะนั่นเอง และสุคุนะเองเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าเขาเนี่ยไม่เคยคิดที่จะพอใจกับคนอื่นๆเลย และเขาเองเนี่ยก็จะกินเมื่อเขาต้องการที่จะกิน และเขาเองเนี่ยก็จะฆ่าคนที่ดูเหมือนว่าจะขัดตาเขาเล่น และถ้าใครดูสนุกเขาก็จะเล่นด้วย เขาเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในระดับของเขาเอง และถ้าคนอื่นไม่สามารถที่จะมาวัดกับเขาได้ นั่นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ปัญหาของเขาซะด้วยสิ ซึ่งตัวของสุคุนะเองเนี่ยก็ได้แจงไปแบบนี้นะครับ เรียกได้ว่าเฮ่สุดๆนะครับฆ่าคนเป็นของเล่นนะครับผม และคาชิโมะเองเนี่ยก็เลยได้สวนกลับมานะครับว่าและเจ้าเนี่ยไม่เบื่อบ้างเหรอสุคุนะ สุคุนะเนี่ยก็เลยได้บอกว่ารสชาติมนุษย์นั้นเนี่ยมันมีหลากหลายมากๆเลย และเกิดขึ้นเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้น มันเนี่ยเหมาะมากนะสำหรับการเล่นและก็การฆ่าเวลาจนกว่าข้าเนี่ยจะตาย ซึ่งต่อมานะครับผมสถานการณ์เนี่ยจะกลับมาที่ปัจจุบันอาณาเขตของฮาคาริเนี่ยได้แตกออกแล้วนะครับและฮาคาริแล้วก็อุราอุเมะเนี่ยก็ล่วงลงมานะครับแต่สุคุนะเนี่ยสังเกตเห็นนะครับว่ามีตัวเสือกเนี่ยเข้ามาอีกแล้วนะครับผมแล้วก็คนคนนั้นเนี่ยก็เป็นอิตาโดริยูจิแล้วก็ฮิกุรุมะฮิโรมินั่นเองนะครับผมที่เข้ามาสู่สนามรบณเวลานี้นะครับผมมันจึงทำให้ตัวของสุคุนะเนี่ยถามขึ้นมาเลยนะครับว่าเฮ้ยไอเด็กเวรยูจิถามอะไรหน่อยสิวะแกมาแล้วจะทำอะไรได้วะไอ้โง่เอ้ยแล้วก็เป็นการจบไปนะครับโดยที่สัปดาห์หน้าก็งดเนาะซึ่งเรียกได้ว่านะตอนนี้สนุกมากๆนะครับเราจะได้รู้วิถีการใช้ชีวิตของสุคุนะนะครับว่าเขาเองเนี่ยก็อยากจะกินก็กินนะครับอยากจะฆ่าใครก็ฆ่านะครับผมคือฆ่าคนเป็นของเล่นก็ว่างั้นเถอะแล้วก็ดูเหมือนว่าสุคุนะในอดีตเนี่ยเรียกได้ว่าจะกองทัพไหนนะครับตัวเขาเองเนี่ยก็รับมือได้หมดเลยนะครับบวกกับสไตล์การต่อสู้เขาในอดีตซึ่งเราได้เห็นในตอนนี้แล้วเนี่ยมันก็เรียกได้ว่าเหนือกว่าผู้ใช้คุณไสยคนอื่นๆจริงๆนะครับเพราะว่าไอ้สองมือที่ว่างอยู่เนี่ยสามารถที่จะประสานอินนะครับเพื่อที่จะทำวิชาคุณไสยนะครับหรือว่าใช้เทคนิคคำสาปที่มันแบบว่าเต็มสูบได้นะครับเพราะว่าไอ้ปากที่อยู่ตรงท้องเนี่ยก็คอยท่องสวดมนต์ไปเรื่อยๆใช่ไหมถึงแม้ว่าการทำวิชาคุณไสยแบบเต็ม steam นะครับมันจำเป็นจะต้องมีทั้งดนตรีหรือว่ามีทั้งการไล่ลำนะครับแต่แค่2อย่างที่สุคุนะทำเนี่ยมันก็เรียกได้ว่าครึ่งต่อครึ่งแล้วใช่ไหมถึงแม้ว่าจะไม่มีดนตรีหรือว่าการไล่ลำนะครับแต่ไม่ว่าจะเป็นประสานอินหรือว่าไม่ว่าจะเป็นท่วงทำนองนะครับผมในการพูดอะไรแบบนี้สุคุนะเขาทำครบหมดนะครับมันจึงทำให้พลังงานคำสาปของเขาเนี่ยแรงมากๆนะครับผมและเราเนี่ยก็ได้รู้เลยว่าทำไมในอดีตถึงไม่มีใครสู้เขาได้นะครับเพราะว่าร่างกายของสุคุนะเนี่ยมีทุกอย่างที่เหนือกว่าคนปกติถึง2เท่านะครับคือมีแขน4แขนใช่ไหมอีก2แขนก็ต่อยตีไปนะครับอีก2แขนก็คอยทำวิชาไปนะครับแล้วก็มีปากนะครับผมให้พูดถึง2ปากเลยทีเดียวถึงแม้ว่าปากบนเนี่ยจะไม่พูดนะครับแต่ปากล่างก็พูดอยู่ดีอะไรประมาณนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเหนือชั้นจริงๆนะครับสำหรับสุคุนะแล้วก็ณตอนนี้เนี่ยฝั่งพระเอกของเราเนี่ยก็กำลังออกมาเรื่อยๆแล้วนะครับผมยูจิก็ออกมาแล้วแล้วก็ถ้าใครสังเกตในรูปสุดท้ายใช่ไหมยูจิเนี่ยมันจะมีมือแบบว่าเล็บมันจะยาวขึ้นมาด้วยนะครับผมซึ่งตรงนี้ไม่แน่ใจว่าหลายคนสังเกตหรือเปล่านะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราอาจจะได้เห็นพลังงานคำสาปของยูจิหรือ พลังที่ถูก buff ขึ้นมาก็ได้นะครับเพราะว่าดูจากเล็บที่มันยาวขึ้นเนี่ยมันจะคล้ายๆกับตอนที่สุคุนะสิงอยู่ในร่างเขาเลยนะครับผมตรงนี้ก็ต้องรอดูกันว่ายูจิของเราเนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากแค่ไหนนะครับและดูเหมือนว่าบทเนี่ยจะปูให้ยูตะนะครับไปเจอกับตัวของเคนจาคุมากๆเลยเพราะว่ายูตะไม่ออกมาด้วยนะครับจริงๆยูตะควรจะออกมาต่อจากฮาจิเมะใช่ไหมแต่ไม่ได้ออกมานะครับแสดงว่ายูตะเองเนี่ยควรจะต้องรักษาสัญญาที่เขาเคยสัญญาไว้ว่าจะไม่ให้โกโจจัดการกับร่างของเพื่อนเขาเป็นรอบที่2นะครับซึ่งก่อนจะจบคลิปในวันนี้นะครับถ้าใครสนใจเรื่องเสื้อแล้วก็ชอบเสื้อในสไตล์แบบนี้รูปร่างแบบนี้นะครับสามารถติดต่อแฟนเพจเราได้เลยนะครับผมก็ยังคงมีอยู่นะครับติดต่อเรื่องไซส์เรื่องราคากันได้สำหรับวันนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงนะครับแปลผิดตรงไหนเนี่ยเพิ่มเติมกันมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไปเว้ย